สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาไต่ rank นั่นเองนะครับผมนะ ในที่สุดผมก็มาถึงจนได้นะครับผมนะ นี่นะครับผมผมก็เป็น rank Supreme แล้วนะครับผมนะ ก็ตอนนี้แต้มผม สามสิบห้า แต้มนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาเล่นไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะผมว่าแต้มผมจะเพิ่มหรือจะลดนะครับผมนะ อ๋อแล้วก็คลิปนี้ผมจะเล่นทีมทั้งเกมด้วยนะครับผมนะเออไม่มีเล่นการเล่นโซโล่เลยคลิปนี้นะ อ่ะกดเริ่มเกมกันเลยครับผมมาด่านอะไรครับผม ไดโนเสาร์อืมใช้เสือกันแล้วยังไม่คล่องเลยด่านนี้ มาครับผมในด่านไดโนเสาร์เวิร์นะผมฝั่งผมมีรถอะไรกันบ้างเนี่ย ก็จะมีไอโซสองคันเลยนะครับผมฝั่งผมนะ ฝั่งเขาก็ด้านบนสุดน่าจะเป็นเอ่อ Red Flame Knight นะผม ตรงกลางน่าจะเป็นเอ่ออะไรนะ Maserati นะผม skin สีม่วงนะผม ส่วนด้านขวาล่างน่าจะอะไรนะเอ่อ Storm Racer หรืออะไรสักอย่างไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้ว่ารถอะไรนะผมผมลืมชื่อแล้วนะผม น่าจะเป็นรถในเวิร์กช็อปหรือเปล่านะตอนนี้นะผม อ่าใช่ใช่ผมเป็นรถในเวิร์กช็อปตอนนี้นะ ชื่อเลเซอร์อะไรสักอย่างเนี่ยนะผมผมลืมชื่อแล้วโอ้ overdrift ไม่ติด เฮ้ยเฮ้ยชนชนจะชนหลังทำไมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะเอ้าเอ้าไหลโถทำ ซี ดับเบิลยู ไม่ติดอีกอืม advance ไม่ติด ด่านนี้ผมอาจจะขับเป๋นะเพราะว่าไม่คล่องเลยด่านนี้เอา quick turn ไม่ติดอือเรียบร้อยเลย เอาที่สามเฉย โอเค ได้อยู่ นะ หนึ่งจุดสามสองนะ เวลาก็ดีอยู่ โอ้โห แซงที่สามได้นะผมถือว่าโอเคอยู่นะผม อ่า ชนะแล้วครับผม เพราะว่าทีมผมเข้า หนึ่งถึงสาม พร้อมกันเลยนะผม มา บวกมาแปดแต้มนะผม โอเค นะผม โอ้ที่หนึ่งเข้า หนึ่งจุดสองหก เลยล่ะ ถือว่าเวลาดีนะ ด่านอะไรครับผม ดากอนเกต โอเค ดากอนเกตใช้ตัวนี้นะผม มาครับผมในด่านดากอนเกตนะผม ฝั่งผมก็จะมีรถไอโซนะผม แล้วก็คาร์ทีนะ ฝั่งเขาก็จะมีรถเอสมานะผม แล้วก็ อ่า อะไรนะ <laughs> ชื่อมาสราติ เออ แล้วก็ Red Flame Knight นะครับผม ฝั่งเขาก็ดีทุกคันเลยนะ มา มาครับผม Supreme ตอนนี้ก็ถามว่าตึงไหม ก็ตึงนะผม แต่ว่าไม่เหมือนโนวาแล้วนะผม คือแบบ ไม่ค่อยมีใครชนกันแล้วล่ะ ส่วนมากผม แต่ว่าจะมีการเบียดกัน เอ่อ อันนี้แหละครับผมนะ การกระแทกนะ ก็ไม่ถึงกับชนกันอะไร เอ้ย ไหล โอ้โห โดนเบียด ไม่เป็นไร อุ้ย เข้าเข้า โอเค ซี ดับเบิลยู ไป สะบัดตูด วิกเทิร์น แอดวานซ์ ตัดในโต ซี ดับเบิลยู ห้าสอง ได้อยู่ ทำได้แค่ ซี ดับเบิลยู ไม่เป็นไร อุ้ย ชนนิดนึง ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ ได้แค่ ซี ดับเบิลยู แล้วจะไซด์เวย์ก็ได้นะเมื่อกี้นะ เพราะว่ามันจะไม่เสียความเร็วเยอะนะถ้าไซด์ไซด์เวย์ แต่ว่าหน้ารถต้องได้ <laughs> ไม่เหมือนจุ่มโค้งแบบนี้ <laughs> โอ้ ซี ดับเบิลยู แล้ว อุ้ย ไหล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  อือหือสี่สิบสาม มาพลาดช่วงท้ายนะ จุ่มโค้งไปเยอะเลย <laughs> โอเค แต่เวลาดีอยู่ ก็ขับมันมากนะผม ในแรง Supreme นะ การเจอตึงนี่ก็เยอะใช้ได้เลยนะผม โอเค บวกอีกหกนะ ก็จาก เกมนี้กับเกมที่แล้วมันอาจแต้มมันอาจจะไม่เหมือนกันนะผม มันต้องแปลกใจนะผม เกมที่สองหรือเกมเมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์นะผมเลยไม่ได้อัดนะผม คือมันไม่มีเสียงพูดเลยนะผมนะ ผมลืมเปิดไมค์นั่นเอง ด่านอะไรครับผม โอ้โห เทาสั้นเฮา อ่าสัตว์เลี้ยงเสือแล้วกัน มาครับผมในด่านเทาสั้นเฮานะผม ฝั่งผมก็มีรถมาซาราติคันหนึ่งแล้วก็ทีริงนะครับผม ฝั่งเขาก็จะมีอ่า รถ Speed Pass ซีซั่นที่สามสิบสามเนาะหรือซีซั่นนี้นั่นเองนะผมแล้วก็รถ อ่ามาซาราติกับสกายวอล์กเกอร์นั่นเองนะครับผม แรง Supreme นี่ก็ขับมันมากนะครับผมขับสนุกเลยนะผม ไม่เหมือนโนวาโนวาแบบหัวร้อนง่ายครับผม โนวาคือแบบเขาจะชนกันเอ่อสเปซสปะเลยนะผม แต่ว่า Supreme เขาไม่มาเสียเวลาในการชนนะผม เพราะว่าเท่าที่เล่นดูเหมือนแบบ เหมือนจะเบียดกันเฉยๆอ่ะเบียดกันเพื่อหาลายวิ่งที่ดีที่สุดของตัวเองนะนะผมเพราะฉะนั้นเขาไม่จะไม่ชนกันนะผมเพราะว่าแต้มสำคัญนะผมสำหรับเขานะ ก็ถือว่าเล่นสนุกกว่าเอ่อโนวานะผม Supreme นะ อืมมาไม่พ้นโอเคได้อยู่ เฮ้ยโอ้โหเกือบไซด์เวย์ไม่ติดแล้ว ทำไมต้องไปกระแทกด้วยโอ้โห ถ้าไม่ได้ใช้สัตว์เลี้ยงเสือนี่ผมว่าเละแล้วนะ เข้าโค้งเร็วไปอีก เอ้าอะไรเนี่ยโธ่ ไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่นะด่านทอสันเฮาส์นะ เยี่ยม โดน เยี่ยม <laughs> หนึ่งจุดสามสอง โอเค ได้อยู่ ชนยับเลยเกมนี้นะผม มา โอเค แต้มบวกอีกนะครับผม เสียงพูดผมอาจจะดังหน่อยนะครับผมในคลิปนี้นะ เพราะว่าเอ่อผมเปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับผม ไม่รู้ว่ามันดังหรือเปล่านะ ก็เปลี่ยนไมค์ตัวใหม่จากคลิปที่แล้วแล้วนะผมที่ผมลงเกี่ยวกับรถอ่า Corolla Cross ไปนะผม เสียงมันก็จะคล้ายๆกับคลิปก่อนนั่นแหละครับผม แต่ว่าเอ่อมันจะว่ายังไงคือแบบ ไมค์ตัวก่อนมันเพิ่มเสียงได้ไม่สุดนะผมนะ แต่ว่าไมค์ตัวนี้เสียงมันอาจจะดังกว่านะผม ด่านอะไรครับผม Endless Golden River สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผม มา มาครับผมในด่าน Endless Golden River นะผม ก็สนุกดีนะผมในการไต่แรง Supreme นะ ไม่รู้สึกตึงเครียดเลยนะผม ตอนนี้นะความรู้สึกผมแบบเหมือนเล่นเอ่อ ประมาณแรงเอ่อแพทินัม ถึงไดมอนด์ประมาณนี้ไม่ได้ตึงมากนะ ถึงจะอาจรู้สึกตึงก็จริงนะแต่ว่าไม่รู้สึกกดดันเลยนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ชนกันสักเท่าไหร่เนาะ มาครับผม
Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you.
เฮ้ยผิดผิดไล่ผิดไล่ผิดไล่ ดีนะยังข้าม อุ้ยถูก โอเค ชนะนะครับผม โอ้โห หนึ่งจุดสองสาม ผมพลาดเยอะนะ เวลาเก่าผม หนึ่งจุดหนึ่งหก โอเคครับผม ชนะนะครับผม เล่นทีมก็มันสนุกดีนะแต่ว่าเราก็ต้องวิ่งช่วยเพื่อนด้วยนะครับผม <laughs> โอเค บวกมาอีกหกแต้มนะผม นะ ด่านอะไรครับผม Train Station ขอเสลียงเสือก็แล้วกัน ไม่คล่องเลยด่านนี้ มาครับผมในด่าน Train Station นะครับผม โอ้โห ช่วงนี้ก็ขับสนุกมากนะผม ในแรง Supreme นะ เออ มันไม่กดดันเหมือนโนวานะผม ช่วงโนวานี่ไม่ใช่แค่แบบ มันไม่ได้กดดันเรื่องเจอคนตึงๆหรอก ส่วนมากกดดันก็ความนิ่งของผมด้วยนะผม แล้วก็การชนนะผม การชน การสะกิดอะไรเงี้ยก็มันเป็นสิ่งสำคัญนะผม ในการเล่นแรงนะแต่ถามว่าการโดนชนหรือชนกันนี้มันก็ผิดกฎไหม มันก็ไม่ผิดหรอกครับผม มันก็เรียกว่าเป็นเทคนิคก็แล้วกันนะ แต่ว่า เออ มันก็มีหัวร้อนกันบ้างเนาะ สำหรับคนที่ไม่ชอบโดนชนนะครับผมเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้โห เอาซ้ำลมโดดลงน้ำเลยเมื่อกี้เนี่ย ไซด์เวย์ไม่พ้นนะ อย่าชนผมเลย ผมยังไม่คล่องอยู่ด่านนี้นะผม ได้แค่ ซี ดับเบิลยู แล้ว อ้าว พลาดกันละนาวอย่างนี้เศษผมสิ โอ้ย ไปขวาเกินเอ้า อะไรอ่ะ มาครับผม จะเข้าเส้นชัยทันไหม ผมว่าน่าจะทันอยู่มั้ง โอ้โห ในโตหมด เฮ้ย เฮ้ย จะโดนแซง โดนแซงไหม เฮ้ย เกือบโดนแซงนะผม นึกว่าที่ห้าจะแซงผมนะ โอเค ได้คะแนนนะครับผม โอ้โห Red Flame Knight ล่ะ ดีนะรถคันนี้นะผม โอเค บวกอีกหกแต้มนะผม ถือว่าสวยงามนะผม เฮ้ย ผมยังไม่แพ้เลยใช่ไหม เล่นมาห้าเกมแล้วมั้งนะผม ยังไม่แพ้เลย
อ่ะเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการไปไต่ rank Supreme นะครับผมนะ ก็เสียงพูดผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะผมเพราะว่าไมค์ผมแบตหมดแล้วนะครับผมนะเออก็เลยต้องมา ใช้ไมค์ตัวเก่านะซึ่งเสียงมันก็จะแตกๆหน่อยนะผมขออภัยด้วยนะ ก็หลังจากไปไต่ rank Supreme มานะผม ก็ได้มาประมาณเท่าไหร่ เจ็ดสิบสองแต้มนะผมถือว่าเยอะนะนะผม ก็ตอนสตาร์ทเริ่มประมาณกี่แต้ม จำไม่ได้นะผม <laughs> เล่นไปเยอะมากนะผม ก็ค่อนข้างบวกที่จะเยอะนะผมนะ คลิปนี้ก็ชนะทั้งหมดเลยนะผมนะไม่แพ้สักเกมเลยนะผม ก็ถือว่าโอเคนะผมที่ตัวเองฝึกฝีมือมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แต่ว่าก็มาเล่นจริงก็มีหลุดบ้างนะ <laughs> มีพลาดมีอะไรบ้างนะผมยังไม่นิ่งพอนะผม Supreme ก็ถือว่าไม่ตึงมากนะผมสำหรับผมนะ เอ่อถือว่าใช้ได้เลยนะผมไม่ตึงมากไม่เอ่อไม่กดดันตัวเองมากนะผมนะ เดี๋ยวผมจะลองไป Legend ดูนะผมว่าจะไปถึงหรือเปล่าเนาะ เผลอๆอาจไปถึง Legend ก็อาจจะตึงๆแล้วก็ได้เนาะ อันนี้มันแค่ Supreme ต้นๆเองนะผมมันอาจจะไม่ตึงมากเนาะแต่ลองไป Supreme สักสองร้อยแต้มเนี่ยผมว่าน่าจะตึงใช้ได้เลยนะผมนะ อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม